หน้า2เนี่ยตัวอย่างหนึ่งเนี่ยตัวอย่างหนึ่งก็คือ ถามว่า32เนี่ยมันเป็น2คูณกัน5ตัวได้ยังไงก็ไปแยกตัวประกอบเอา แล้วก็เราเขียนเป็น2ยกกำลัง5โอเคอันนี้ก็จบ เนาะอันนี้คือง่ายง่าย อย่างเงี้ย625เนี่ยเราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบคือการหารสั้นด้วยตัวเลข จำนวนเฉพาะ ก็หารสั้นไปนะ5 5 1 5เป็น6ขาด1 5 2 10 11 12ขาดอีก2ก็5 5 25พอดีก็หารต่อ5 2 10 11 12เอา5 25 5 25โอเคก็จะมี5อยู่4ตัวก็เขียนไป ก็เป็น5กำลัง4ถ้าเป็นจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนเต็มบวก มันเหมือนป.6 เลย แต่มันก็มีจำนวนเต็มที่มันเป็นจำนวนเต็มลบเนี่ย มันจะมีทั้งหลอกและทั้งไม่หลอกนะ เครื่องหมายครูยังไม่รู้นะครูจะดูแค่27ก่อน ครูก็ไปแยกตัวประกอบเอา3 9 27 3 3 9แสดงว่า27เนี่ยต้องมีเลข3อยู่3ตัว ครูเอาตัวเลขมาก่อนนะ แต่ค่าของเขาเนี่ยต้องได้เป็นลบถูกไหมถ้าครูเขียนแค่เนี่ยมันไม่ได้เป็นลบถูกไหมครูก็เติมลบ3ลบคูณกัน3ครั้งก็ได้ลบจริงด้วยนี่ไงมันจะกลายเป็นลบ3คูณลบ3คูณลบ3ก็ไปหาเลขมาก่อน27คืออะไรคูณกัน แล้วก็ค่อยมาดูเครื่องหมายลบก็เติมเครื่องหมายลบข้างหน้าเขา แล้วก็เช็คอีกทีนึงถ้าเราเอาลบ3คูณลบ3คูณลบ3ลบมีอยู่3ตัวได้ลบจริงๆไหมใช่ แล้ว3คูณ3คูณ3มัน27จริงแสดงว่าเราจะเขียนเลขยกกำลังก็คือต้องเขียนหน้าตาที่เหมือนกันนี่แหละ มีกี่ตัวมี3ตัวก็ยกกำลัง3เหมือนเดิมนะถ้าเจอลบ128ต้องการเป็นเลขยกกำลังนะครูดูตัวเลขก่อนแหละ ว่ามัน อะไรยกกำลังอะไร อันนี้ครูคิดให้เร็วๆนะ คือที่ต้องคิดเพราะครูจำไม่ได้เรื่องของเรื่องนะ นับเลย1 2 3 4 5 6 7อ๋อโอเค128มี2อยู่7ตัว1 2 3 4 5 6 7แต่มันมีลบอยู่ถูกไหมถ้ามีลบอยู่ด้วยครูใส่ลบไปข้างหน้ามัน ทุกตัวเลย แล้วถ้าเราจับคูณกันเนี่ย มันจะได้เป็นตัวเลขตามโจทย์เราไหม จริงๆเช็คแค่เช็คดูว่าเครื่องหมายมันได้หรือเปล่าเนาะ มันมีอยู่7ตัว ลบคูณกันอยู่จำนวนครั้งเป็นเลขคี่แสดงคำตอบเป็นลบจริงๆนะ จะว่าตรงนี้ใช้ได้พอใช้ได้ก็สรุปได้เลยว่าคือลบ2ยกกำลัง7 ครูแล้วมันมีด้วยเหรอที่จำนวนติดลบ แล้วข้างหลังมันเขียนอย่างนี้ไม่ได้อ่ะทีนี้ครูจะเทียบให้ดูนะ ถ้าครูเขียนว่าลบ16แล้วครูอยากจะได้เป็นเลขยกกำลังนะ ครูบอกว่าไปหามาว่า16เนี่ยมันคือเลขอะไรคูณกันกี่ครั้ง16เนี่ยมันเลข2คูณกันอยู่4ครั้ง ซึ่งไม่ผิดนะแต่อย่างนี้ให้ระวัง เราจะเขียนอย่างเงี้ย ถ้าเราเขียนแบบนี้ให้เราเช็คก่อนที่จะสรุปเป็นเลขยกกำลังนะ ลบ คูณกัน4ครั้ง คำตอบเป็นบวกหรือเป็นลบ
บวก
ถ้าลบคูณกันจำนวนครั้งเป็นเลขคู่นะมันจะกลายเป็นบวกแสดงว่าเราเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะแล้วถ้าเราเขียนอย่างเงี้ยไอสิ่งที่เราเขียนน่ะ มันจะได้เป็นบวก16มันไม่เหมือนโจทย์เราเขียนอย่างนี้ไม่ได้ ฉะนั้นที่ครูบอกต้องเช็คก่อนก็คือว่าเช็คอะไรเช็คว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ย เครื่องหมายมันได้ลบตามโจทย์ไหม นี่ลบคูณกันอยู่1 2 3 4 5 6 7ลบคูณกันอยู่7ครั้ง จำนวนครั้งที่คูณเป็นเลขคี่มันจะได้เป็นลบเหมือนโจทย์เขียนอย่างนี้ได้ แต่ข้อเนี่ยเขียนอย่างนี้ไม่ได้ ครูแล้วจะทำไงให้ได้เป็นลบอ่ะ ลบแยกไปต่างหาก ลบแยกไปต่างหากมันคือลบของชุดนี้ ฉะนั้นถ้าลบ16เนี่ยก็คือลบด้วย2ยกกำลัง4เห็นไหมที่ครูบอกว่าเครื่องหมายวงเล็บอ่ะมีกับไม่มีที่คนละเรื่องกันเลยนะ ให้เรามองอย่างนี้นะ ก่อนที่เราจะไปแยกเลยนะ ครูทบข้างๆก่อนนะ ให้มองแยกกันไป9มันคือ3คูณ3ส่วน25มันคือ5คูณ5แต่9กับ25กับมาด้วยกันเนี่ยเขามาเป็นเศษส่วนแบบเนี้ย ก็แสดงว่าตรงเนี้ยเขาไม่ได้มองแยกหรอกแต่เรามองแยกเพื่อให้เห็นว่ามันเป็นยังไงมันก็คือ มันเป็นเศษส่วนแบบนี้ นี่ไง ฉะนั้นมันก็คือ3ส่วน5คูณกับ3ส่วน5แล้วครูก็ใส่ไว้เป็นสักหน่อย มันก็คือเศษส่วน หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยคูณกันอยู่2ครั้งก็เอาเศษส่วนที่หน้าตาเหมือนกันนั่นแหละ ยกกำลังจำนวนครั้งที่มันคูณกัน2ส่วนนี้นะ มันเขียนได้หลายแบบ อย่างเลข16เนี่ย16เราจะเขียนเป็น4คูณ4ก็ได้นะ แต่ไม่เหมาะ ถ้าทำให้ตัวเลขมันน้อยกว่านี้ได้ทำไปเถอะ16มันคือ2คูณ2คูณ2คูณ2 เดี๋ยวถามมันมายังไง มันมากันแยกตัวประกอบธรรมดาแหละ16หาร2ไง8ก็หาร2 4ก็หาร2นี่ไงได้2อยู่4ตัวแล้ว81อ่ะ ได้27นี่ควรหารได้เร็วๆนะ81มันก็มี3อยู่4ตัว แล้วพอมาเขียนด้วยกันนี่ไงก็ได้เห็นชัดๆแล้วแหละว่ามันก็คือ เป็น2ส่วน3คูณเป็น2ส่วน3ถ้ามีสิ่งที่เหมือนกันคูณกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขยกกำลัง โดยที่สิ่งที่เหมือนกันเราเขียนรอไว้ก่อนเลยตรงนั้นมันคือฐาน แล้วคูณกันกี่ตัว4ตัวก็ยกกำลัง4อันนี้ตัวอย่างนะ9ส่วน16ถ้าเรามองดูอ่ะไอ้9เนี่ย มันคือ3คูณ3ถูกไหม ส่วน16เมื่อกี้กูเขียนเป็น2คูณ2คูณ2คูณ2ถูกปะ ซึ่งข้อเนี้ยไม่เหมาะที่จะให้เป็น2คูณกันกี่ตัว เพราะว่าไอ้ตัว9เนี่ยมันมีแค่2ตัวคูณกันฉะนั้นไอ้ตรง16ก็ควรจะเป็นแค่2ตัวคูณกัน ดังนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น4คูณ4นี่ไงมันจะได้จับรูปเข้ากันได้เนี่ยเป็น3ส่วน4กับ3ส่วน4คูณกัน โอเคมันก็จะกลายเป็น3ส่วน4ทั้งหมดกำลังสอง ไอ้ตรง8เนี่ยมันก็คือตรง8เลข8นะมันคือ2คูณ2คูณ2ส่วน27เนี่ยมันคือ3คูณ3คูณ3ถ้าจำนวนตัวข้างบนมีอยู่3ตัวข้างล่างก็มี3ตัวแสดงว่าจับคู่ได้พอดีมันก็เป็น2ส่วน3ได้เลย นี่ แล้วก็ครูจะดูแต่ตัวเลขก่อนไงอ๋อตัวเลขแต่ชุดอย่างนี้แล้วนะ แล้วมันมีเครื่องหมายลบตรงไหมถ้ามีเครื่องหมายลบก็แทรกให้มันเลย ทุกตัวเป็นจำนวนลบหมด แต่อย่าลืมนะเช็คอีกทีนะ ลบ คูณกันอยู่3ตัว จำนวนครั้งที่คูณเป็นเลขคี่คำตอบเป็นลบจริงที่เราเขียนเนี่ยใช้ได้ก็สรุปได้เลยว่า หน้าตาเป็นแบบนี้ เวลาครูดูเนี่ย ครูดูแต่ตัวเลขธรรมดาก่อนอย่างเมื่อกี้ที่เป็นเศษส่วนครูก็ยังไม่รู้เป็นเศษส่วนครูดูว่าตัวเลขธรรมดาเนี่ย มันเขียนเป็นเลขยกกำลังอะไรได้โดยการผ่านการคูณหลายครั้งถูกไหม อันนี้เหมือนกัน ครูจะดูแต่เลข4ก่อนเลย4คือเลขอะไรคูณซ้ำตัวเอง คูณกันกี่ตัว2ตัวครูก็เขียนรอไว้นะแต่ครูเขียนรอมีพื้นที่สักหน่อยนึง พอดูครูดูแค่4ก็เขียนเป็น2คูณ2แต่พอเรามาดูความยุ่งของเรื่องนี้เฮ้ยมันเป็นทศนิยม ตรงเนี้ย ทศนิยม2ตำแหน่ง ทศนิยม2ตำแหน่งแล้วเรามีตัวที่ต้องคูณ2ตัว เขาบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้น ทศนิยม2ตำแหน่ง ไปแบ่ง เท่าเท่ากันเนี่ย2จำนวนเนี่ยแบ่งเท่ากันจะได้ คนละ1ตำแหน่งก็ใส่ให้เขาเป็น1ตำแหน่งปุ๊บปุ๊บ ได้แล้ว 0.2 ยกกำลัง2อ่ะโอเคครูใช้วิธีนี้นะครูไม่ผ่าน4ส่วนร้อยนะเพราะว่าคำตอบควรจะเป็นทศนิยม สรุปกันอีกทีหนึ่ง ครูจะดูแต่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาที่ครูคุณที่สุดก็คือ25 25ก็เกิดจาก5คูณ5แต่โจทย์ของเรา เป็น ทศนิยม4ตำแหน่ง แบ่ง เท่าเท่ากัน ก็จะได้คนละกี่ตำแหน่งมีอยู่4แบ่งกัน2ตัวก็คนละ2ตำแหน่งก็เขียนให้มัน2ตำแหน่งก็ 0.05 ทำไงกัน ก็สรุปเป็นเลขยกกำลัง แบบนี้ โอเค คือถ้าเอาแบบโรงเรียนแบบมาตรฐานนะมันจะผ่านความเป็นเศษส่วนซึ่งครูไม่อยากแปลงไปแปลงมา แบบนี้ดีกว่าเร็วดี ข้อ10เนี่ยมันจะมีความยุ่งอยู่2เรื่องก็คือทศนิยมกับเครื่องหมายลบแต่ครูก็ดูทีละเรื่องก่อน ครูดู27ก่อน27มันก็คือ3คูณ3คูณ3แล้วก็ครูไปจัดการความเป็นทศนิยมก่อน ทศนิยม3ตำแหน่ง ไปแบ่ง เท่าเท่ากันมีอยู่3ตัว3ตำแหน่งมาแบ่งกัน3ตัวก็จะได้ คนละ1ตำแหน่งก็ใส่ไปแล้ว0 จุด 0 จุดแล้วก็0 จุด อันนี้หมดธุระกับความเป็นทศนิยมแล้ว แล้วทีนี้ก็มาเรื่องของเครื่องหมายลบ ก็เติมไปเลยจีแล้วเช็คอีกทีหนึ่ง ถ้าใส่ไปให้เขาอย่างเงี้ย ลบคูณกัน3ครั้งได้ลบจริงๆใช่ไหมใช่ลบคูณกัน3ครั้งก็ได้ลบตามโจทย์จริงๆก็แสดงว่านี่ไง เขียนเงี้ยถูกต้องแล้ว เราก็ไปสรุปเป็นลบ 0.3 ยกกำลัง3